ไม่อยากเอารถเข้าอู่นะครับผมก็สามารถล้างแอร์รถยนต์ง่ายๆด้วยตัวเองแบบนี้เลยนะครับผมนี่เพียงแค่คุณมี air cleaning นะครับผม ขวดละไม่ถึงร้อยครับผมนี่เมนูการใช้งานภาษาไทยของแท้ขวดสีดำนะครับภาษาไทยเท่านั้นนะครับไม่ใช่ของจีนนะ ไม่ต้องเสียเวลาเอารถไปเข้าอู่ห้าวันเจ็ดวันนะครับผมคนที่ต้องใช้รถเดินทางตลอดเวลาไม่ว่าคุณจะขับรถกลับต่างจังหวัดหรือขับรถไปทำงานนะครับผมนี่ air cleaning ขวดเดียวเอาอยู่เลยครับผมสามารถล้างแอร์รถยนต์ได้ด้วยตัวเองเลยนะครับคนที่ซื้อรถมานานแล้วใช้รถมานานแล้วนะครับรู้หรือเปล่าว่าแอร์รถยนต์จริงๆก็ต้องล้างนะครับผมเหมือนแอร์บ้านเลยนะครับต้องล้างเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าเราสามารถล้างได้ด้วยตัวเองนะครับผมไม่ต้องเอาไปเข้าอู่นะครับผมเพราะว่าเข้าอู่เนี่ยเสียเวลาห้าวันเจ็ดวันเลยนะครับผม อ่ะข้อดีนะครับ ขจัดคราบสกปรกเชื้อราแบคทีเรียแล้วก็ให้กลิ่นหอมด้วยนะครับตัวนี้หอมยิ่งกว่าน้ำหอมอีกนะครับผมลดกลิ่นอับป้องกันอาการแพ้จากไรฝุ่นคนที่มีอาการแพ้ใช้ตัวนี้ผมบอกเลยนะครับดีมากๆครับผมทำให้หายใจง่ายขึ้นขับขี่ปลอดภัย ไม่มีไรฝุ่นอยู่บนรถคุณอีกเลยครับตัวนี้หอมยิ่งกว่าน้ำหอมนะครับผมผมบอกเลยกลิ่นหอมเนี่ยมันจะคงทนติดอยู่ด้านในตัวรถนะครับผมแล้วมันก็จะให้ความหอมฟุ้งออกมาจากทางช่องแอร์นะครับผมผมแนะนำ ให้ฉีดแค่สองช่องกลางนะเพราะว่าด้านข้างมันจะเป็นแค่ช่องลมเฉยๆครับผมไม่จำเป็นต้องฉีดนะครับเป็นแค่ช่องลมฉีดแค่สองช่องกลางเสร็จแล้วตากไว้ให้แห้งครับหรือจอดทิ้งไว้ข้ามคืนตอนนี้เขามีโปรโมชั่นนะครับผมซื้อหนึ่งขวดแถมอีกสองขวดนะครับรับสามขวดใหญ่ๆแบบนี้จุกๆไปเลยนะครับผม air cleaning ของแท้ภาษาไทยขวดสีดำครับผมสนใจคลิกที่ตะกร้าได้เลยครับผมตอนนี้สินค้าพร้อมส่งครับ